เรามาดูการแก้เคล็ดและเสริมดวงของคนเกิดปีวอกกันบ้างนะคะ คนเกิดปีวอกนะคะ ข้อที่1นะคะ ให้ใส่บาตรทุกครั้งต้องมีแอปเปิลอยู่2ลูกนะคะ ข้อที่2ค่ะไม่ควรเลี้ยงสัตว์นะคะ ทุกชนิดไว้ในบ้านเลยค่ะ ไม่ถูกโฉลกกับตัวเองนะคะ ถ้าเลี้ยงอยู่แล้วเมื่อพวกเขาได้จากไปแล้วก็ไม่ควรตามต่อนะคะ ก็คือปล่อยให้เขาไปเลยนะคะ ข้อที่3นะคะ ไม่ควรตั้งชื่อของตัวเองหรือชื่อเล่นเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะคะ ไม่ถูกโฉลกอย่างมากเลยนะคะ ข้อที่4นะคะ ไปไหว้เจ้าพ่อเฮ่งเจียที่ศาลเจ้าพ่อเสือด้วยนะคะ หรือเช่ามาบูชาด้วยค่ะ เวลาเราหยิบจับฉวยทรัพย์สินอะไรมันจะได้คล่องว่องไวอะค่ะ ส่วนข้อที่5นะคะ ถวายหม้อข้าวหม้อแกงช้อน เครื่องครัวทุกชนิดตามกำลังทรัพย์ ข้อที่6ค่ะ ปล่อยปลาตามกำลังวันเกิดด้วยนะคะ คือจะเป็นปลาตัวใหญ่ ปลาอะไรก็ได้ค่ะ ปลาชนิดไหนก็ได้ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ปล่อย6ตัวค่ะ เป็นประจำในวันเกิดของตัวเอง คนเกิดวันจันทร์ให้ปล่อย15ตัวนะคะ เป็นประจำในวันเกิดของตัวเอง คนเกิดวันอังคารให้ปล่อย8ตัวค่ะ เป็นประจำในวันเกิดของตัวเอง คนเกิดวันพุธนะคะ ให้ปล่อย17ตัวค่ะ เป็นประจำในวันเกิดของตัวเอง คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ให้ปล่อย19ตัวค่ะ เป็นประจำในวันเกิดของตัวเอง คนเกิดวันศุกร์นะคะ ให้ปล่อย21ตัวค่ะ เป็นประจำในวันเกิดของตัวเอง และคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ให้ปล่อย10ตัวเป็นประจำในวันเกิดของตัวเองนะคะ เรามาดูสีกระเป๋าของคนเกิดปีวอกด้วยกันนะคะ ว่าสีกระเป๋าที่ถูกโฉลกกับคนปีวอกนะคะ ใช้แล้วรวย ใช้แล้วปัง ใช้แล้วให้มีทรัพย์สินเงินทอง เก็บเงินอยู่ใช้สีอะไรค่ะ สำหรับคนที่เกิดปีพศ 2499 นะคะ สีกระเป๋าคือสีเขียวนะคะ ส่วนคนที่เกิดปีพศ 2511 ค่ะ ใช้สีกระเป๋าคือสีขาวหรือสีเหลืองนะคะ ส่วนคนที่เกิดปีพศ 2523 ค่ะ ให้ใช้สีกระเป๋าคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินค่ะ ส่วนคนที่เกิดปีพศ 2535 นะคะ ให้ใช้สีกระเป๋าก็คือสีส้มค่ะ ส่วนคนที่เกิดปีพศ 2547 ค่ะ ให้ใช้สีกระเป๋าคือสีชมพูหรือสีบานเย็นค่ะ